นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหรือหมอล็อตหัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เปิดเผยกับ Dailynews ว่ากรณีการระบาดของโรคลัมปิสกินจากปศุสัตว์มาสู่สัตว์ป่าได้รับรายงานกระทิงตัวแรกซึ่งเป็นกระทิงโทนตายเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยพบร่องรอยต่อสู้และถูกแทงบาดแผลฉกรรจ์ติดเชื้ออีกทั้งผิวหนังเห็นรอยโรคสงสัยติดเชื้อลัมปิสกินจึงเก็บตัวอย่างเลือดส่งตรวจสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติกรมปศุสัตว์ซึ่งผลตรวจล่าสุดยืนยันว่าเป็นรอยโรคลัมปิสกินซึ่งเป็นปัจจัยโน้มทำให้สัตว์อ่อนแอลงจึงถูกทำร้ายจนตายส่วนกระทิงตัวที่สองที่ตายในอุทยานกุยบุรีเช่นกันในวันที่ เก้า กรกฎาคมอยู่ระหว่างการรอผลตรวจยืนยันทั้งนี้การลงพื้นที่สำรวจในพื้นที่จริงพบมีกระทิงเข้าข่ายป่วยอยู่เราจึงจัดให้เป็นสัตว์เฝ้าระวังและสงสัยว่าเข้าข่ายแต่ยังไม่ได้เก็บตัวอย่างเลือดซึ่งเป็นแผนที่เราเตรียมและดำเนินการขั้นต่อไปสำหรับโรคลัมปิสกินถือเป็นโรคอุบัติใหม่ยังไม่มีรายงานในสัตว์ป่าของไทยมาก่อนครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกต้นตอมาจากแอฟริกาที่มีการระบาดในสัตว์กีบอย่างไรก็ตามพอสิ้นสุดการระบาดพบอัตราการตายน้อยมากเนื่องจากสัตว์จะสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองจึงทำให้เรายังไม่วิตกกังวลว่าจะส่งผลต่อการสูญเสียของสัตว์ป่าในไทยและยังมีปัจจัยเสริมหรือเกื้อหนุนที่ประมาทไม่ได้เนื่องจากสัตว์ที่ป่วยจะส่งผลกระทบสืบพันธุ์ในระยะเวลาหนึ่งเราจึงต้องจับตาเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามจากการพบกระทิงในอุทยานแห่งชาติกุยบุรีและวัวแดงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งป่วยลัมปีสกินนั้นทำให้ทางกรมอุทยานสั่งให้มีสำรวจปัจจัยเสี่ยงในทุกพื้นที่โดยเน้นใน ห้า พื้นที่เสี่ยงประกอบไปด้วยอุทยานกุยบุรีที่มีรายงานพบโรคในกระทิงอุทยานแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่พบการป่วยในวัวแดงแล้วอุทยานเขาใหญ่และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าจังหวัดนครราชสีมารวมถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกันนี้กำชับให้ป้องกันจากสัตว์ที่เข้าถึงตัวได้คือปศุสัตว์ที่อยู่รอบพื้นที่โดยให้ประสานให้กรมปศุสัตว์เร่งฉีดวัคซีนในโคกระบือเพื่อเป็นการป้องกันโรคลามสู่สัตว์ป่าอีกทั้งใช้น้ำส้มควันไม้เพื่อไล่แมลงรวมทั้งใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแก่รถเข้าออกในอุทยานแห่งชาติอีกด้วยค่ะ